ผม บุญศักดิ์ เกียรติจรูญเลิศนะครับ จบวิศวะภาคไฟฟ้ากำลังนะครับ รุ่น 16 วันนี้ก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้รับคัดเลือกเป็นศิษย์เก่าเกียรติยศนะครับ สจล.ของเราเป็นสถาบันที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเทคโนโลยี ไม่ว่าทางวิทยาศาสตร์ ทางด้านวิศวกรรม ทางสถาปัตยกรรม ขณะนี้ก็มีเรื่องแพทย์ เราก็อยากเห็นว่าสถาบันของเราเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับการขับเคลื่อนสังคมให้เกิดความเข้มแข็งนะครับ เติบโตอย่างยั่งยืน อยากส่งข้อมูลให้น้องๆเห็นว่างานวิศวกรรมเนี่ยจริงๆเป็นงานที่สำคัญ ที่จะขับเคลื่อนประเทศเราให้ก้าวไปข้างหน้า ขณะนี้ไม่เฉพาะมีแต่ภาคอุตสาหกรรม และก็ภาคบริการเท่านั้นที่ต้องการไม่ว่าวิศวกรรม ไม่ว่าเทคโนโลยีนวัตกรรมนะครับ ภาคสังคม ภาคชุมชนก็ต้องการเพื่อจะทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะยกระดับเศรษฐกิจขึ้นได้ในทุกภาคส่วนในสังคมนะครับ ก็อยากเห็นนะครับว่าสจล.ของเราเนี่ย จะมีส่วนร่วมกับศิษย์เก่านะครับ มาที่ผนึกกำลังรวมกันที่จะขับเคลื่อนให้สังคมเราเนี่ยนะครับก้าวหน้านะครับ แล้วก็มีความมั่นคง และก็เป็นที่พึ่งพาของสังคมตลอดไปนะครับ